ามเซตนะคะ เราเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ ให้เอาขาชันแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงขึ้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆขึ้นนะคะ ทำสิบครั้งสามเซตนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักก่อนนะคะ เรามาต่อกันเซตที่สองนะคะ ขาสั่น โอเคค่ะ เซตที่สองนะคะ พักนะคะ ต่อกันเซตที่สองนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ พักขาพักแขนนะคะ แล้วมาต่อกันเซตที่สามนะคะ สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ เริ่มนะคะ ชันเข่าขึ้น มือประสานกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักนะคะ แล้วมาต่อกันท่าที่สองนะคะ โอเค ต่อกันท่าที่สองนะคะ ยังนั่งเหมือนเดิมนะคะ โอเค เอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยของเรานะคะ แล้วเราเอาขาข้อศอก ข้อศอกแตะไปที่ต้น ต้นขาของเรา ต้นตรงหัวเข่าขาของเรานะคะ เริ่มเลยนะคะ สิบครั้งนะคะ สามเซตนะคะ เริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันเซตที่สองนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องของเรานะคะ เซตที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รู้สึกเบิร์นนะคะ เรามาต่อกันเซตที่สามนะคะ ท่าที่สองนะคะ สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ ท่าที่สามนะคะ อันนี้ท่าที่สองเสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อกันท่าที่สามนะคะ สามเซตสิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ ให้นอนลงแบบนี้นะคะ โอเค เอาขาขึ้นแบบนี้นะคะ เริ่มนะคะ สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ ขาสั่น มาต่อกันเซตที่สองนะคะ สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ โอเค ชันเข่าขึ้นนะคะ และยกขาขึ้นแบบนี้ เซตที่สองนะคะ สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เซตที่สองนะคะ แล้วมาเซตที่สามนะคะ ท่าที่สาม สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ โอเค ต่อกันเซตที่สามนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อุ๊บ พักค่ะ ท่าที่สามแล้วนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ ที่เราทำแต่ละท่านะคะ เรามาต่อกันท่าที่สี่นะคะ ให้นอนลงแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ เซตที่สองท่าที่สี่นะคะ โอเค เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ เซตที่สามนะคะ ท่าที่สี่ โอเคค่ะ เริ่มค่ะ เซตที่ที่เซตที่สามท่าที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักนะคะ ท่าที่สี่แล้วนะคะ เรามาทำห้าท่าเท่านั้นนะคะ แค่ห้าท่านะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้านะคะ พักก่อนนะคะ โอเค ท่าที่ห้า ยืดขาตรงนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โอเค ท่าที่ห้านะคะ สิบครั้งเหมือนเดิม ใช้มือจับ ใช้มือแตะที่ปลายเท้าของเรานะคะ สิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พักค่ะ เซตที่สองนะคะ ท่าที่ห้า ท่าสุดท้ายนะคะ มาฟิตเฟิร์มร่างกายไปด้วยกันนะคะ กับเพจฟิตแม่ลูกสามนะคะ มาออกกำลังกายสนุกๆไปด้วยกันกับเพจจุ๋มนะคะ โอเค เซตที่สอง สิบครั้งเหมือนเดิมนะคะ เซตที่สอง ท่าที่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เซตสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้านะคะ ถ้าใครไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยนะคะ สามารถทำเซตสอง เซตสาม ทำทั้งหมดสามรอบได้เลยนะคะ ทำได้ทั้งหมดสามรอบเลยนะคะ โอเค เป็นไอเดียท่าออกกำลังกายหน้าท้องนะคะ ลดพุง ลดกระชับหน้าท้องกันนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้า ใช้มือแตะที่ปลายนิ้วเท้าของเรานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค้างไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แถมให้ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้ทำค้างไว้นะคะ โอเคค่ะ ทั้งหมด ห้าท่า